กราบสำนึกพระคุณในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับผู้น้อย ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อความต่าง ความเหมือนในความต่าง คือบางอย่างเนี่ย มีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันเหมือนกันยังไง แล้วมันต่างกันตรงไหนนะครับ แล้ว เอ่อ ที่มาที่มามันที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แล้วเลือกได้ยังไงนะครับ ก็ จะเริ่มต้นจากตอนนี้เบื้องบนเมตตา ให้มาเตียนถึงซือมาพูดถึงเรื่อง ปณิธานส่วนตัวนะครับ คือปณิธานส่วนตัวเนี่ย ตอนที่ไม่มีปณิธานส่วนตัวมาเนี่ย หลายคนก็งง ว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาทำปณิธานส่วนตัวก็โยงมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้ การต้านภัยพิบัติเนี่ย มิพักโพธิสัตว์พระองค์ก็พูดว่า ให้ตั้งปณิธานหนึ่งข้อ พอมันวันนี้มาจึงเข้าใจว่ามันเป็นปณิธานส่วนตัวว่าเราจะ ตั้งปณิธานอะไรต้านภัยพิบัตินะครับ มัน ปณิปกติในยุคนี้ พระอาจารย์เมตตาว่า สำเร็จปณิธานกลับคืนเบื้องบนได้ เอ่อ เบื้องบนใช้ ปณิธานเป็นบันไดที่จะกลับคืนเบื้องบนนะครับ อืม คือ ก็ให้ หลายๆอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาให้เยอะ แล้วแต่ ท่านใดจะเลือกแบบไหนนะครับ ว่า อันไหนควรทำอันไหนไม่อันไหนดีอันไหนด้อยกว่ากันนะครับมันก็เหมือนเรา เปรียบเหมือนตอนเนี้ย เราเลือกไปซื้อสินค้าเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีตั้งแต่ราคาถูกๆคุณภาพต่ำๆจนถึงราคาแพงๆคุณภาพสูงๆ เนี่ย แล้วก็มีหลายรุ่น มี หนึ่งจี จนถึง ห้าจี ก็ให้เลือกว่าเราจะใช้รุ่นไหน คือเวลา ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ สรรพสิ่งก็เปลี่ยน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ่อเราจะต้อง ยึดอย่างเก่า แบบว่า ทำตามแบบเก่าๆนะครับอันนี้ไม่ขออนุญาตพูดนะครับไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโส เพราะมีอาวุโสให้ทำแบบเก่าๆแบบใหม่รับไม่ได้ ครับตรงนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับคือ คือขออนุญาตชี้แจงให้ฟังว่า มันถึงเวลาแล้วอ่ะเราต้องยอมรับว่า ยุคปัจจุบันกับยุคโบราณมันต่างกันยังไง คุณน้อยเคยมีญาติธรรมถามว่า ทางลัดกับทางเก่าอะ มันต่างกันยังไง เช่นเราจะกลับนิพพานได้โดย ไม่ต้องหมดหนี้เนี่ย นี่คือทางลัด ถ้าแบบเก่าคือต้องหมดหนี้จึงสามารถกลับนิพพานได้ คือถ้าไม่ใช้เครื่องมือช่วย ก็ต้องใช้แบบเก่านะครับคือทำอย่างไรได้อย่างนั้นแล้วก็ใช้แบบเก่าๆซึ่งเป็นแบบว่า แบบโบราณน่ะ โบราณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกโบราณนะครับโบราณบางอย่างก็ดีบางอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับต้องปรับเปลี่ยน เช่นทำไมอ่ะ เวลาภัยพิบัติเบื้องบนบอกให้เราต้านภัยพิบัติ เราก็ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดกันเราก็ใช้แบบเก่าๆคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่ง ของใหม่ๆมาให้เราทำมันก็เหมือนเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ถ้าใครก้าวทัน มันก็สะดวกรวดเร็วสบาย เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ลบหลู่นะครับตรงนี้ต้อง ย้ำบ่อยเพราะอะไรเพราะว่าพ่อน้อยถูก อาวุโสรุ่นเก่าๆบอกว่าทำมัน พูดอย่างนี้มัน เหมือนลบหลู่นักธรรมอาวุโสต้องขออนุญาตนะครับไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโสแต่จะมา พูดถึงมาเปรียบเทียบ ถึงปณิธานส่วนตัวเนี่ย เราจะเลือกอะไรมาตั้งเนี่ยเราต้องดูอานิสงส์นะครับว่าอานิสงส์อะ มากหรือน้อยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าตั้งตั้งไป คือ เราตั้ง โดยที่ว่าไม่มีอานิสงส์ก็มี มีอานิสงส์มากๆก็มี เหมือนพระพุทธองค์ตรัสว่าเราจะทำนาเนี่ยเราต้องเลือกเนื้อนาบุญที่ดี น้ำดีดินดีผลผลิตก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเสนอ ปณิธานทางเลือก ที่จะเป็นปณิธานส่วนตัวนะครับ ปณิธานทางเลือกก็คือเนี่ยเราเราประมวลผลมาแล้วว่าจากหลายๆอย่างที่ ที่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ย อะไรมันอานิสงส์สูงที่สุด ที่ผู้น้อยต้องทดลองด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าไปเอาของเขามาแล้วไม่ทดลองต้องทดลองว่าอันไหน จริงอันไหนที่ว่ามากอันไหนน้อยนะครับ ยกตัวอย่างอานิสงส์เนี่ย อานิสงส์เกิดจากผู้รับมากอานิสงส์จึงมากนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับเราทำบุญมาก คือทำบุญมากก็ส่วนหนึ่งได้แก่ตัวเอง แต่ถ้าผู้รับมากก็คือได้กับผู้อื่น อานิสงส์เกิดจาก เราทำให้ผู้อื่นมากอานิสงส์จึงมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำบุญสร้างสถานธรรม หนึ่งล้านบาทหรือสิบล้านบาทเนี่ย เราทำคนเดียวได้คนเดียวเป็นบุญวาสนาเราไม่ได้ให้ใคร เจ้าหนี้ก็มาดึงจีวรพระอาจารย์ขาดหมดว่าว่าไม่ได้ทำให้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เราไม่ได้ใช้เครื่องมือเราทิ้งเครื่องมือที่พระอาจารย์ให้มา ไม่ทันสังเกตนะครับว่าการใช้เครื่องมือเนี่ยสำคัญ อานิสงส์มากทำน้อยได้อานิสงส์มากคืออะไร พระอาจารย์มีพระโอวาทมาถ้าลูกศิษย์ของพระอาจารย์เนี่ย ล้านคน ทำบุญคนละหยวน กับ คนรวย คนเดียวทำ สิบล้าน สิบล้าน กับล้านคนทำทำแค่คนละหยวนอันไหนมากกว่ากันครับ ถ้า ล้านคนทำเนี่ย เราก็จะได้ ถึง ล้านหยวน แล้ว คนก็ทำวันละหยวนละหยวนละหยวนไป จนครบสามปีที่ตามปริศนาที่ใช้ให้พระอาจารย์ ก็จะได้ถึง ถ้าแปลเป็นเงินไทยเนี่ย ก็ได้ถึงห้าร้อยล้านนะครับ ถ้าทำคนละหนึ่งหยวนต่อวันเนี่ยล้านคนเนี่ยได้ถึงห้าร้อยล้าน แต่ถ้า เราทำคนเดียวสิบล้านบาท เห็นไหมสิบล้านกับห้าร้อยล้านต่างกันเนี่ยในพระโอวาทพระอาจารย์มีอย่างนี้ แล้วอานิสงส์อ่ะ อานิสงส์ก็คือเป็นบุญวาสนาได้คนเดียวคนรวยทำไป แต่ ถ้าเราทำโครงการมหาอภัยทานแล้วทำบุญพันหยวนวันละหยวนเนี่ย ลูกหนี้ของทุกคนที่เข้าโครงการอ่ะ หนึ่งคนเนี่ยก็เป็นทั้งมีทั้งฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้ล้านคนต่างก็เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน ลูกหนี้เจ้าหนี้หายไปหมดเลยพอเข้าโครงการปุ๊บเนี่ยล้านคน แล้วลูกหนี้ภายนอกอีกนับจำนวนไม่ถ้วนคือคนหนึ่งก็อาจจะมีลูกหนี้เป็นหมื่นคน ถ้าถ้าล้านคนเนี่ยก็เท่ากับล้านหมื่น นับจำนวนไม่ได้ เออ เนี่ยมันพิธีกรรมเนี่ยมันมันสำคัญตรงนี้นะครับคือว่าถ้าเราทำถูกวิธีเนี่ย มันได้มาก หลายคนฟังแล้วอาจจะงงๆอาจจะไม่เข้าใจว่าอานิสงส์มันมันมันต่างกันยังไงเอายกตัวอย่างทางโลกที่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 พวกเราชอบอ่าง่ายๆ เปรียบเหมือนเรามีเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ สองคนนะคนหนึ่งก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็มีเงินหนึ่งร้อยบาทซื้อลอตเตอรี่มาคนละใบ อ่าเท่ากันคนละใบเนี่ยคือเหมือนสิ่งที่เหมือนนะครับ สิ่งแล้วก็ถูกลอตเตอรี่นี่ก็คือเหมือนกันถูกลอตเตอรี่เหมือนกัน อ่า แล้วก็ไปขึ้นรางวัล คนหนึ่งเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาไปขึ้นรางวัลมาเขาได้เงินมากคนหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัว ก็ได้เงินน้อยเนี่ยมันส่วนต่างก็เหมือนอานิสงส์อะ ถ้าเราทำทำมหาอภัยทานเนี่ยอานิสงส์มากเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย แต่ถ้าทำแบบธรรมดามันเหมือนถูกทำเหมือนกันแต่มันเหมือนถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ยเออ คนระดับธรรมดาเนี่ยที่ไม่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยเปรียบเทียบตรงนี้ก็เข้าใจนะครับเห็นว่ามันมีความเหมือนกันกี่อย่าง เหมือนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่เหมือนสองถูกลอตเตอรี่เหมือนสามถูก เอ่อไปรับเงิน ต่างกันที่สุดท้ายสี่คือจำนวนเงินต่างกันนะเหมือนอานิสงส์อะอานิสงส์ของการตั้งปณิธานส่วนตัวน่ะถ้าเราเอามหาอภัยทานไปตั้งเนี่ย เราลดภัยพิบัติได้ลูกหนี้ลดภัยพิบัติแล้วเราสามารถ กลับคืนเบื้องบนได้โดยที่ไม่ต้องหมดหนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระโพธิสัตว์กวนอิมพระอาจารย์จะเอาอานิสงส์ตรงเนี้ยไปต่อรองกับเจ้า หนี้นายเวรพญามารอสูรเนี่ย คือต่อรองได้เพราะเนี่ยทำตรงเนี้ยทำแค่เราทำเราชวนคนมาทำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟ้าก็ให้เราอีกเจ็ดสิบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือน พลังพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมากแล้วมันต่อกัน มันจึงมันจึงได้ผลนะครับตรงนี้ก็ ปณิธานทางเลือกนะครับตรงเนี้ยมันยุคนี้มันมันมันมีคำว่าทางเลือกเหมือนวัคซีนทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย เราทำวัคซีนเงี้ยเหมือนเหมือนเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานนี่ก็เปรียบเหมือนวัคซีนนะครับคือพอเราตั้งเสร็จเนี่ย เราก็ไม่เป็นเจ้าหนี้เขาแล้ว เพราะว่าเขามาเขามาทุเขามาใช้หนี้ เราใช้ไปแต่เราไม่กลับไปเป็นเจ้าหนี้เขาอีก แต่ถ้าเราไม่ทำตรงนี้เราจะกลับไปเป็นเจ้าหนี้เขาอีกเหมือนวัฏฏะตรงนี้นะครับคือเปลี่ยนกันเปลี่ยนฐานะเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ไม่รู้จบเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ มหาอภัยทานไว้ไม่มีวัคซีนป้องกัน ตรงเนี้ยมันจึงแบบว่า เอ่อจึงดีก็เสนอเป็นทางเลือกนะครับ เลือก ปณิธานทางเลือกแต่ตอนนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ กราบเรียน อาวุโสและขอตั้งปณิธานทางเลือกอ่ะหนึ่งข้อหรือสองข้อได้สองข้อ มันแต่ ข้อหนึ่งเราก็ตั้ง ตั้งปณิธานมหาอภัยทานทำบุญใช้เจ้าหนี้พันหยวนเงินตรงนี้ก็สร้างสถานธรรม เลือกสร้างสถานธรรมที่ใหญ่ที่สุด อานิสงส์จะมากที่สุด เออเรามีอย่างนี้ด้วย หรือว่าถ้าไม่ได้ทำใหญ่ก็ทำรองรองลงมาเพราะว่าอานิสงส์เกิดจากผู้ที่ได้มาใช้สถานธรรมนะครับแต่ตอนเนี้ย ผู้น้อยโชคดีที่เกิดที่อำเภอบ้านบึงชลบุรีตอนนี้ที่บ้านบึงชลบุรีอ่ะ จะมีการตั้งสถานธรรมใหญ่ พื้นที่ตั้งหกสิบไร่อ่ะเวลาทำงานนี่มีที่จอดรถก็เยอะ แล้วก็อะไรก็หลายอย่าง ถ้าเรารวมใจกันเนี่ย ทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย แค่ เอาง่ายๆเอาแค่แสนคนก่อน แสนคนเนี่ย เราเพียงแต่ไปชวนคนน่ะห้าหมื่นคน เอ่อให้เขาทำตัวเขาเองห้าหมื่นแล้วก็ก็ทำให้พ่อแม่เขาอีกห้าหมื่นก็ได้แสนคนละ บางคนก็บอกว่าเอ้ยจะไปหาคนทั้งไหนตั้งแสนคน ไม่ต้องครับหาแค่ ห้าหมื่นตามลูกศิษย์ของเอ่อลูกศิษย์ของมิพักโพธิสัตว์ห้าหมื่นเนี่ยเรื่องเล็กหาได้ ให้ทุกคนได้เข้าโครงการแล้วตั้งปณิธาน ทำบุญสร้างสถานธรรมวันละหนึ่งหยวนเนี่ย แสนคน คือคนห้าหมื่นแต่ทำให้พ่อแม่อีกมันก็ มันก็จะได้ถึงแสนห้าเลยเขาทำแม่อีกห้าหมื่นพ่ออีกห้าหมื่นได้แสนห้า วันหนึ่ง ก็ได้ตั้ง แสน แสนห้าหมื่นหยวนน่ะวันหนึ่งแสนห้าหมื่นหยวนถ้าคูณห้าเป็น คูณสี่บาทฝ่าๆเนี่ยเป็นเงินไทยตั้งเท่าไหร่ เออเยอะ ให้ค่าก่อสร้างได้สบายเลยตรงเนี้ยมันเป็นแล้วอานิสงส์จะเกิดขึ้นมากเลยเราลงทุนน้อยลงทุนใช้หนี้นายนายเวรเนี่ยวันหนึ่งแค่หยวนเดียวแต่อานิสงส์เราเพราะไอ้เจ้าหนี้เราเขาจะไปรับอานิสงส์จากตอนที่มีผู้มาใช้สถานธรรมเพราะสถานธรรมใหญ่เนี่ย ทั่วโลกจะมาใช้สถานธรรมที่นี่แล้วเวลาเกิดมีงานมีอะไรเนี่ย รับคนได้เป็นหมื่นคนน่ะมันจึงใหญ่ไง เนี่ยจึงจึงว่าต้องเลือก เลือกทำ ใหญ่ๆแต่ถ้าไม่มีทางเลือกก็ทำเล็กๆแต่ทำทั้งสองอย่างได้ดีดีครับทำส่วนตัวของสถานธรรมส่วนตัวหมายถึงว่าที่ตัวเองสังกัดอยู่แล้วก็ส่วนรวมส่วนกลางใหญ่ที่สุดคือ ชื่อก็คือฉงเต๋อไทยนะครับคือผู้น้อยเคยตอนเปิดหน้าดินผู้น้อยเข้าไป ยุคนี้ไม่ต้องปิดกันแล้วล่ะเพราะว่ามัน เปิดเผยได้ไม่ได้ไม่มีข้อเสียหายอะไร สร้างฉงเต๋อไทยที่อำเภอบ้านบึงนะครับ วันละหนึ่งหยวน เนี่ย ก็ขอเชิญ ชาวธรรม ทุกคนที่มีโอกาสสายอื่นๆก็มาร่วมได้นะครับเพราะทำบุญเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องทำของตัวเอง ใครๆก็มาทำได้เหมือนเราไปทำบุญที่วัดเนี่ยเราทำวัดที่เมืองไทยวัดที่ศรีลังกาพม่าอินเดียเมืองฝรั่งทำได้หมดนะครับ อานิสงส์ไม่ต่างกันครับอานิสงส์ก็ส่งผลให้ คือเป้าหมายคือได้รับการคุ้มครองให้กลับนิพพานได้โดยไม่ต้องหมดหนี้ เจ้าหนี้ก็ไม่ต้องมาทวงเราแล้วเพราะว่ามีแหล่งผลิตบุญเหมือน เหมือนมียุคหนึ่งมีคนเขาโฆษณาให้เป็นเจ้าของสนามบินหกแห่งเนี่ยเราซื้อหุ้นของท่าอากาศยานไทยอ่ะ เอ โอ ที อ่ะ หนึ่งหุ้นเป็นเจ้าของสนามบินหกแห่ง เห็นไหมมันก็ให้ผลเยอะ เอ่อคือทำเป็นบริษัทใหญ่ๆลักษณะเดียวกันครับทางโลกกับทางธรรมเนี่ยต้องประสานกัน ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับโอกาสทองมาถึงแล้ว ถ้าผ่านไปแล้วเนี่ยโอกาสหมดไม่มีโอกาสแล้วนะครับต้องไปใช้แบบเดิม เอ่อ ตรงนี้มันใครที่ทำชาวป่าให้พ่อแม่หรือไม่ได้ทำก็ทำตรงนี้ให้ด้วยได้อานิสงส์ไม่อาจประมาณได้เลย คือเจ้าหนี้เนี่ยจะไปเอาเก็บอานิสงส์จากตรงนู้นหมด เนี่ยคืออานิสงส์ของปณิธานที่เราจะตั้ง นั่นมันเป็น คือมันมองเหมือนส่วนตัวแต่ทำเพื่อส่วนรวม คือการทำ ส่วนตัวเพื่อส่วนรวมเนี่ยอานิสงส์จึงมากแต่ถ้าทำส่วนรวมเพื่อส่วนตัวเนี่ยอานิสงส์น้อย เช่นแบบว่า ผู้น้อยจะพูดประจำเลย เราไปขออภัยเนี่ยหมื่นคนเราได้คนเดียว แต่เราให้อภัยคนเดียวหมื่นคนได้ เอ่อเนี่ยมันกลับกันนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ด้วยเพราะตอนนี้ฟ้ามีวิธีการมีหลักการทำมีอะไรเสร็จเลยเราทำได้ยุคนี้ทำได้จริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่พูดสนุกสนานนะครับ ถ้าอาวุโสท่านไหนสงสัย สอบถามได้นะครับวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยบางอย่างมันจะพูดหมดก็ไม่ได้เวลามันไม่พอ จึงต้อง ขอขอร่วมศึกษากับอาวุโสเท่านี้ให้รีบตั้งปณิธานส่วนตัวสองข้อนะครับ อ๋อลืมไป ข้อสองก็คือชวนคน ทำตรงเนี้ยปณิธานข้อที่สอง คือเราตั้งปณิธานเนี่ยเราจะมาเตียนซือบอกว่าต้องมีน้ำหนักนะครับตั้งปณิธานไม่ใช่ตั้งเฉยๆอย่างเราตั้งปณิธาน ชวนคน เข้าโครงการมหาอภัยทานเนี่ยเราตั้งแล้วไม่ใช่ว่าตั้งเฉยๆนะครับเราต้องไปชวนด้วย พอชวนมันจะมีน้ำหนักชวนได้หนึ่งคนน้ำหนักก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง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 ถ้าเราตั้งแล้วเราชวนได้สิบคนโอ้เพียบเลยน้ำหนักเยอะ คือตรงเนี้ยฟังบางคนฟังไม่เข้าใจว่าน้ำหนักมันคืออะไรปณิธานมันคืออะไรคือมันเหมือนเรามีปณิธานนี่เหมือนเหมือนตะกร้าเปล่าอะถ้าเราไปเก็บของใส่เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักอ่ะเออมันจะมีผลน่ะเออมันมีผล ฉะนั้นตั้งปณิธานสองข้อคือข้อหนึ่ง ชวนคน มาตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยอานิสงส์มาก เอ่อ มันเป็นปณิธานส่วนตัวนะครับแล้วปณิธานส่วนรวมก็ยังมีอีกเยอะมันมีตั้งสิบข้อ เอ่ออันนี้มันเป็นข้อที่เก้ากับข้อที่สิบ อีกอีกแปดข้อเนี่ยก็ทำตาม ของอาณาจักรธรรมให้ทำไป คือมันครอบคลุมหมดอะตอนนี้ถ้าทำตรงนี้มันจะครอบคลุมหมดเลย ครับขอบคุณอาวุโสทุกท่านนะครับที่ดูจนจบ หากพูดไม่ชัดเจนขาดตกบกพร่องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัย ล่วงเกินท่านผู้ใด ก็เมตตาอภัยให้ผู้น้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ